โอ้โห พอฝนตกนะคะคุณผู้ชม ปลาเต็มเลยค่ะ มันออกจากบ่อค่ะ ฝนตก3 วันแล้วค่ะ ออกจากบ่อค่ะ ปลาออกจากบ่อ ปลาหมอค่ะ ตัวเล็กๆนี่ท้องทุกตัวนะคะ ท้องทุกตัวเลยค่ะ ท้องเต็ม นี่ โอ้โห จะไปไหนคะ หาแหล่งน้ำใหม่เหรอ <laughs> เนี่ย โอ้โห ตัวเล็กๆท้องทุกตัว ไปไหนคะ ไปไหนคะคู่นี้คะ ไปไหนคะ ดูท่านผู้ชม กินแล้วก็มีความสุขค่ะ <laughs> เยอะแยะเลยค่ะ โอ้ยตายแล้วตัวนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะคะ โอ้โห เลี้ยงเอาไว้มันออกจากบ่อค่ะ เพราะว่าเยอะ ฝนตกน้ำเต็มบ่อค่ะ เก็บปลากันค่ะ จะปล่อยไว้ก็ <laughs> เดี๋ยวครูเก็บปลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ